สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้วันเสาร์สบายจัง Station จะมาใส่ซุ้มกุหลาบ Bishop's Castle ซึ่งได้แนะนำไปเมื่อคลิปก่อน วันนี้ก็เลยจะทำปราสาทให้เขาอยู่หน่อย ไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาเปลี่ยน ซุ้มกุหลาบนะคะ เพราะว่าเขาชื่อ Bishop's Castle ปราสาทของท่านบิชอป จะมาอยู่แบบนี้เป็นกระท่อม Bishop Cottage ว้าว อาจจะดูไม่สมน้ำสมเนื้อกับ Bishop's Castle สักเท่าไหร่ ก็เลยจะมาเปลี่ยนซุ้มกุหลาบให้เขาเป็นซุ้มกุหลาบที่ซื้อออนไลน์ค่ะ ราคา 199 บาท รอโค้ดส่งฟรีอยู่ต้องนานกว่าจะได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลย ขั้นแรกนะคะก็เอาซุ้มเก่าเนี่ยออกก่อน ก็เป็นไม้ไผ่ผ่าซีกนะคะ ซึ่งที่บ้านนี่มีเยอะเลย เราก็เอาออกแล้วก็เก็บไว้สำรองสำหรับกุหลาบเลื้อย ซึ่งมีอยู่ อีก ต้นสองต้นนะคะ แล้วเราก็เอาซุ้มที่ซื้อเนี่ยมาใส่เป็นซุ้มสีขาว ความสูงขนาด 150 เซนติเมตรค่ะสำหรับการใส่นะพี่ก็พบว่า ไม่ยุ่งยากเหมือนกับต้นก่อนนะ เพราะว่ากุหลาบเขายังเล็กอยู่ทำให้ เขาไม่ได้มีกิ่งก้านที่มันยาวมากนะคะ เราก็ใส่ซุ้มให้เรียบร้อยแล้วก็ ผูกค่ะ โน้ม ผูก ไปกับซุ้มค่ะ ซึ่งกิ่งกุหลาบเนี่ยเวลาที่เราโน้มแล้วก็ผูกไปกับซุ้มเนี่ยจะทำให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็จะมีดอกต่อไป แต่พี่ก็ตั้งใจว่าจะพักต้นแล้ว ก็จะให้เขาพักร้อนสักระยะหนึ่งนะคะ ก็คือถ้ามีดอกมาพี่ก็จะเด็ดทิ้งไปเลยละค่ะ ทีนี้ซุ้มกุหลาบเนี่ยเวลาเขาส่งออนไลน์มาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ2ระดับเนี่ยเราใส่ระดับที่1ไปละ ก็ เอาส่วนที่เป็นส่วนข้างบนเนี่ยมาสวมต่อนะคะ นี่แล้วก็โน้มกิ่งให้เรียบร้อยค่ะ ก็ใส่ไม่ยากนะ แต่ปัญหาที่พบก็คือซุ้มเนี่ยมันเป็นซุ้มขนาด 150 เซนติเมตร ซึ่งพอใส่แล้วมันจะดูสูงไม่ค่อยจะสมดุลกับกระถางเท่าไหร่อะค่ะ ถ้าตั้งเอาไว้เนี่ยลมแรงๆเนี่ยล้มได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่ากระถางที่แล้วเนี่ย พายุมาลมแรงมากก็เลยกระถางกุหลาบเนี่ยคว่ำลงมาดินเดินเนี่ยกระจายไปหมดซุ้ม แต่ซุ้มก็ไม่ได้หลุดออกมานะคะ อันนี้กระถางนี้ก็เหมือนกัน พี่ก็จะต้องแก้ปัญหาด้วยการที่ว่ากดลงไปให้แน่นแล้วก็จะเติมดิน แล้วพี่ก็จะมาหาไม้เล็กๆอะค่ะ ปักลงไปในดินแล้วก็ผูกไว้กับซุ้มอีกทีหนึ่ง เพื่อความมั่นใจว่าเขาจะไม่หลุดกระเด็นออกมาค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างความสบายใจให้กับท่านผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ ว่างๆก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมช่องสบายจัง Station ถ้าจะไม่ให้ลืมก็กดติดตามเอาไว้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ